สวัสดีค่ะพวกเรา ฉันมาทำของโบราณให้กินกันเหลาในพวกเธอเอ๋ย มาดู ฉันทำไอ้นี้ น้ำพริกเกลือโบราณ สวัสดีทุกคนนะ ก็มีพริกสด หั่นพริกสด สักสี่ห้ากระท่อนก่อนเนาะ ถ้าตำทั้งเม็ดมันตำยากไอ้พริกจินดานี่เหนียว ใส่หอมแขกไปครึ่งหัว ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตำมาโลกโป๊กเป๊กเลยจ้า ตำมาครกหินมันจะตำง่ายกว่าครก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 ไอ้นู้นนะครกดินเนาะ ใส่น้ำหนักลงไปเลยกะโลกโป๊กโป๊กกะโลกโป๊กโป๊ก ตื่นมาหิว แบบว่านอนนอนกลางวันและตื่นมาแล้วมันหิวอ่ะ ก็ทำน้ำพริกเกลือ บ้านเราเรียกย่าหมูเด้อ น้ำพริกเกลือโบราณย่าหมูกินกันมา ใส่น้ำตาลปี๊บ ตอนนี้คนไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อย บางเจ้าเขาก็ขายเหมือนกัน บางเจ้านะ เขาเรียกน้ำพริกเกลือโบราณ ทำกับน้ำตาลปี๊บจ้ะ ทำกับน้ำตาลปี๊บ ทำกับพริกสด หัวหอม เกลือน้ำตาลปี๊บ ทิ่ม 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 ทิ่มเลยจ้ะ ให้มันเข้ากัน เป็นอันว่าเสร็จ สับฝรั่งเลย หรือว่าย่าหมูเลยเธอเอ้ย กวนกวนคนคนหมุนหมุนวนวนให้มันละเอียดเงี้ยจ้ะ ให้น้ำตาลปี๊บมันมันแตกอะ เอาของโบราณมาฝากกัน น้ำพริกเกลือย่าหมู หรือว่าน้ำพริกเกลือฝรั่ง น้ำพริกเกลือโบราณนะ ใช้น้ำตาลปี๊บ ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะทุกคน ทำง่ายๆแต่อร่อยเด้อของพวกเนี้ย ของโบราณของเก่าของแก่ รสชาติที่เราเคยกินตอนเด็กๆนะ ทิ่มเสร็จแล้วก็อยู่ปลายย่าหมูอะพี่น้อง ถือน้ำพริกเกลือไปหนึ่งถ้วย ไปไปอยู่ปลายย่าหมูนู่นแหละ นี่ไง หวานหวานเค็มเค็มเผ็ดเผ็ด และหอมหัวหอมจ้ะ อร่อย ลองทำดูอร่อยจริง ไม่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 ได้พูดเล่นนะ พูดจริงๆนะ น้ำพริกเกลือโบราณนี่อร่อย ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยค่ะ ว้าว